สีผิวแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ทำยังไง สอนลงสีผิวด้วยสีไม้แบบนี้ สวย จึ้งเลิศปัง ด้วยเทคนิคธรรมดาธรรมดาที่อาจจะทำให้รูปของคุณไม่ธรรมดา
ขอเกริ่นก่อนว่าถ้าอยากได้รูป feel แบบอนิเมะหรือว่าคุณเป็นคนชอบงานคมชัด แนะนำให้ใช้สีดำหรือปากกาตัดเส้นตัดเส้นไปเลย แต่ถ้าชอบงานนุ่มๆดูละมุนก็แนะนำให้ใช้สีตัดเส้นเหมือนในคลิปเลย
ส่วนสีจะเอาเป็นสีอะไรก็ได้ อย่างเช่น พวกสีส้มหรือว่าสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้ มาดูวิธีการลงสีผิวดีกว่า ขั้นแรกเลยก็หาสีเนื้อมาก่อน จากนั้นก็ระบายลงไปเลย แต่ว่าตอนระบายเนี่ยไม่ต้องกดมากนะ เพราะว่าเราจะใช้เทคนิคผสมสีกัน การผสมสีเนี่ยมันจะทำให้สีของเราเข้มขึ้น โดยที่เราไม่ต้องกดแรงๆ เพียงแค่เราเอาสีหลาย ๆ สีเนี่ยมาระบายทับถมกันไป เราก็จะระบายให้ทั่วเลยนะ จากนั้นก็ให้เราเอาสีที่เข้มกว่าขึ้นมาเนี่ยมาระบายในส่วนของแก้ม จมูกอะไรประมาณนี้หรือว่าใต้ตา อย่าลืมระบายในส่วนเงาด้วยนะ เราก็จะกดปกติเหมือนเดิมไม่ต้องกดแรงมากเบาๆ จากนั้นก็หยิบสีส้มหรือว่าสีอะไรก็ได้ที่มันเข้มกว่าสีที่แล้ว ขึ้นมาระบายเบาๆแบบนี้เหมือนเดิมเลยลงอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาสีเนื้อมาระบายในส่วนที่คิดว่ามันยังไม่เนียนเพื่อเพิ่มเก็บรายละเอียดต่างๆ ต่อไปเราจะเอาสีที่ใช้ตัดเส้นไปเนี่ยมาระบาย เพื่อให้สีผิวของเราเนี่ยมีโทนที่ใกล้เคียงกับเส้น มันจะทำให้ภาพของเรานั้นดูละมุนขึ้น ต่อมาเราก็จะมาเก็บรายละเอียดเส้นข้างนอกกัน โดยเราจะใช้เป็นสีส้มกับสีฟ้าในการมาเก็บรายละเอียด เพราะว่าสองสีนี้เนี่ยพอเอามาผสมกันแล้วมันจะได้สีออกน้ำตาลหน่อย ที่มันไม่ได้ไปโทนแบบดำมาก มันยังอยู่ในโทนเย็นแต่ว่ามันไม่ได้ดำทั้งนี้การเลือกใช้ผสมสีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสีผิวของตัวละครกับสไตล์งานที่เราชอบด้วยว่าเราแบบชอบการลงสีผิวแบบไหน แต่ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าสีอะไรผสมสีอะไรแล้วมันจะได้สีประมาณไหนเนี่ยก็ลองไป test ดูได้นะหยิบหลายๆสีมาผสมกันดู ซึ่งข้อดีของการผสมสีเนี่ยมันก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องพึ่งสีดำมาก แล้วมันจะทำให้ภาพของเราเนี่ยดูสดใสดูนุ่มนวลด้วย ต่อมาเราจะมาระบายในส่วนของเงาให้มันเข้มขึ้นกัน โดยเราจะไม่ใช้สีดำหรือว่าสีน้ำตาล แต่เราจะใช้สีคู่ตรงข้ามกัน ซึ่งสีคู่ตรงข้ามเนี่ยมันจะทำให้เงาเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากกว่า โดยที่แบบมันจะไม่ดำเกินไป เราก็จะเอาสีคู่ตรงข้ามระบายตามเงา เก็บเงาตามในผมให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว